สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาโหลดเกม Cabal ใหม่กันนะครับก็คือ Cabal Infinite Combo นะครับกดเข้ามานะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับกดกากบาทตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับ Cabal Infinite Combo นะครับซึ่งจะเล่นบนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับนี่นะครับ มีปุ่มกดสีเหลืองตัวนี้นะกดสีเหลืองนี้นะครับเอาเมาส์ไปคลิกเลย จากนั้นเลือก path ที่ต้องการเซฟไฟล์นะครับผมเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกันเนาะดาวน์โหลดนะครับและก็กดเซฟครับจะได้ไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ครับ หน้านี้ตอบ yes นะครับคลิกที่ yes เลยโอเคเราสามารถตั้งค่าการติดตั้งเองได้นะครับโดยการกดที่ตัวนี้นะแล้วก็สามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะเป็นได C ได D หรือไดอื่นนะครับแนะนำเป็นลงที่พื้นที่ที่เป็น solid state drive นะครับอาจจะเป็นได C ก็ได้นะครับแล้วก็กดติดตั้งตอนนี้นะครับโอเคก็รอไปนะครับรอการดาวน์โหลดตัวของ LD Player ตัว LD Player นะครับท่านจะต้องใช้ CPU ที่มีเขาเรียกว่าอะไรคอเยอะๆหน่อยนะครับเช่น Core i5 นะครับ Core i7 อะไรประมาณนี้แรมควรที่จะใช้ 8 GB ขึ้นไปนะครับรวมถึงการ์ดจอด้วยนะครับก็ควรที่มีการ์ดจอประมาณนะครับ GTX 1050 ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะเล่นเกม Emulator มือถือบนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะครับ 100% เรียบร้อยแล้วนะครับ เกม Cabal ก็ไม่มีอะไรมากนะครับการโหลดนะครับสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์นี้นะครับจะต้องเปิด Virtual Technology ก่อนนะครับหรือว่าถ้าเป็น CPU ที่เป็น AMD เรียกว่า SVM Mode นะครับเปิดก่อนนะถึงจะผ่านตัวของการเช็คประสิทธิภาพนะครับของเกมของโปรแกรมนะครับ LD Player ที่ 94% นะครับถ้าใครติดฟ้องว่าควรเปิด VT ก่อนนะครับก็จะต้องเปิด VT ใน BIOS ก่อนนะอันนี้คลิปการเปิด VT นะครับหรือว่า Virtual Technology นะครับหรือว่า SVM Mode ผมทำไว้ย้อนหลังแล้วนะครับคลิปมีย้อนหลังให้ดูนะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับนี่นะครับต้องผ่านที่ 94% นะครับจนครบ 100% ถึงจะเข้าโปรแกรมได้นะฮะสำหรับเกม Cabal นี้นะครับมันจะเด้งหน้าให้โหลดเลยแบบนี้นะครับนี่นะครับติดตั้งแอปได้เลยนะติดตั้งแอปได้เลยนะครับมีปุ่มเซตให้เรียบร้อยแล้วเกม Cabal นะครับตัวของเกม Cabal นะครับจะต้องไปสมัคร ID ก่อนนะครับหลังจากโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับจะต้องไปสมัคร ID ก่อนที่เว็บของ Cabal นะครับรู้สึกจะเป็นเว็บ playcbm อะไรสักอย่างหนึ่ง .com นะครับก่อนที่จะมาเล่นนะก่อนที่จะมาเล่นนะครับมันไม่สามารถล็อกอินด้วย Gmail ได้นะครับก็จะเป็น ID ของเกมที่ให้สมัครบนเว็บไซต์นะครับก็ต้องไปสมัครที่เว็บไซต์ของ Cabal ก่อนนั่นเองนะทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับรอโหลดจนครบ 100% นะครับตัวนี้โหลดค่อนข้างเยอะนะครับ 2.7 จิกแล้วก็9 จิกกว่าๆนะครับรวมทั้งสิ้นทั้งเกมเนี่ยประมาณ 20 นะครับได้นี่นะครับต้องไปสมัคร ID ที่เว็บ playcbm.com ก่อนนะครับแล้วก็เอา ID รหัสผ่านมากรอกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบแค่นี้เองนะครับสำหรับเกม Cabal มีแค่นี้เองนะครับในการติดตั้งเล่นบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับขยายจอย่อจอกดปุ่ม F11 นะครับที่แป้นคีย์บอร์ดได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับไปละ